ไหลเอ้ย
ไปทางใดอีกแหละ พี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซาน
ไปหาเงินหาคำแล้ววะคะอ๋อ
แย่เสือ
สวัสดีค่ะพี่น้องได้เวลาออกไปหาล่าเหยื่ออีกแล้วค่ะ วันนี้มีนัดอีกแล้วค่ะ ไปหาซุ่มแซวแมวโพงอยู่แถวอันเทียงไห้เทียงหน้าครับหมดแหละค่ะ
พี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนะเช้านี้เนี่ยอยู่เฮือนผู้เดียวคู่มือคู่มือบ่ได้ใจชี้แล้วบ่ได้อยู่
อ่า เธอมีหน้าที่อยู่บ้านเธอก็อยู่ไปโอ้ฉันไปนี่ฉันไม่ได้ไปเล่นนะ ฉันไปหาเงิน
เหงางอยแล้วผู้อยู่ในเฮือนน่ะก็น้องก็บ่อยู่
อ้าว มาให้ค่ายาเธอนั่นแหละอืมอยู่ไป
ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาผู้ชายหรือไปหาอิหยังเนี่ยนี่บัดนี้เนี่ย
วุ่นวาย หาเงิน หาเงินค่ะ ไปเด้อนี่โน่นนี่
โอ้ยนางได้กระเป๋าใหม่อีกแล้วพี่น้องเนี่ยโหงามบ่
ถอยมาใหม่ๆค่ะคือสิมานี่ดอกมันนี่ไปเด้อ
ไปแล้วค่ะ
บาย
ไปรีบๆแล้วค่ะ
มาแล้วนะคะสวยค่ะ สวยจนมาเฮาจ้ะ
คนงาม
อีหยังบอกคือเลี้ยงหมูเลี้ยงไม้เฮาคนงามแนวนี้
โอ้ยเมื่อคืนแหงมาบอกหาอะไรชื่อเห็นบอลประคบ
กด
บ่แม่นมันเป็นบ่อแล้วบ่อันนี้น่ะน่ะน่ะ
เด้เด้ผู้เจ้าแล้วอะ
มันเฮามาบ่
มันประคบเล็กน้อยลูกแรงขาน้ำบ่ทัน
หมายความว่าเราได้บ่ทันมาบ่พ่อใหญ่เหน่ง
บอกกดกดหยุดตัวนี้บอก กดหยุดตัวนี้เอออืมใส่หมวก
โอ้ยบ่หุ่มฮอดขะมอง
ขมองบ่ทันหุ่มบ่จ้า แล้วน่ะมีแต่ว่าคำหมุ
คือมาเบิ่งคักใหญ่ๆงามบ่
ขมอมนะบ่ทันหุ่มบ่แม่นบ่หุ่มขมอมโพสเตอร์ไปเบิ่งไปเบิ่ง FC นะ
ไฟกระดับได้ดับดีพ้นประตูฟ้าบ่ห้องกันดับคนพ่อคนแม่พากันดับบลีหรอ
อืม บวยว่าบวยว่าแม่เฒ่าซีมาแล้วก็แล่ลาดเราได้ลูกข่อยน่ะก็ได้ ไปลูก อืม
แต่สิเป็นคือข่อยบ่
เป็นบ่ลูก
เจ้าสิบ่สืบตระกูลเขาบ่สืบ
เจ้าอยากเจ้าอยากสืบสืบยังก็สืบทอดทายาท
สืบทอดบ่ มาก็สิปล่อยขี้เทปใจ
อืม
มามาสืบทอดเลยสิปล่อยขี้เทปใจเออ
<laughs> ขี้เข้มหรือตะขาบ
ครับนะหรือว่าสิปล่อยแม่งอน
และ แม่เฒ่าชี้สิปล่อยตะขาบใส่ลูก ไปไว้
แล้วอีทีคนโกหาเรากินน้ำมูแถวบ้านนี่แหละค่ะมันนี่ก็ได้
โอ้ยแต่อีตนหารอกินก็ได้กินเนาะ
ห้ามบอกถึงมันจะคนตาย
ไปสัมภาษณ์ลาดู มือนี้เราสิไปใส่แล้วคือแต่งตัวงามแท้ไปสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
แป้งสวยโกโก้นี่แหละ
เออ แล้วสิไปแล้วสิไปท่งบ่แล้วสิไปเล่นน้ำบ่
ไปว่ายน้ำ
เออ ใส่สุดด้วยนะ
สวัสดีค่ะจังสี่
เออ
แม่สุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่
เซ็กซี่หรือ
อ้าวทุกูคือลืมนมมาดิ
เป็นอะไร
ลืมนม
เซ็กซี่หรือเซ็กเสื่อม
ลืมนม นมสองเต้าหกเต้าสี่เต้าผมไม่ได้เอามาน้ำ
อุ้ย
ที่ออกจะบ่อีโพดนะ
ออกบ่ออกบ่ออกแล้วแม่สาวซีบ่มึงน้อยมึงจะออกบ่เออ
ใช่แล้วก็เด็กหนาจุลุยอยู่
นางหนาเบิ่งนางหนาที่
ไปพร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเหรอคะ
ออกนากันค่ะ
เด้มากระถินฉันเอามาอยู่นะ
เหรอฉันจะฉันฉันจะเก็บยิตัวออกเหรอเธอจะกินมัน
อืม วันนี้ วันนี้ฉันออกหมากกระถินนะ
นี่มึงออกซอยอีกนะ
เออฉันน่าฉันต่อยหมากกระถินมาน่ะ
เออมึงคือจากควมแท้
อ้าวฉันกลัวคนอื่นจะว้าวน่ะ ว่าฉันไม่ออกอะไรเลย
แต่กินกูไม่ได้ออกไงนะกูออกซอยกินซอยซื้อ
ไม่ เมื่อวานฉันกินแล้วฉันก็เข้ามานะ
แน่ใจนะ
ฉันสลาดมากเลย
แน่ใจนะ บ่บ่บ่เอากับยาข่าวกินข้าวบ่แซ่บยายยาข่าว
กินแต่น่ากิน
ข่าวติ้มตุ้ยแล้วกินหลายๆแหละพ่อ
กินแล้วแล้วก็เอาเมื่อ
เด้น่ะติ้มเพิ่นสิเอาโมกอันหายอยู่
น่าตีของยายชี
กินแล้วแล้วก็เอาเมื่อให้มาแล้วนะเจสีนะเราไม่ธรรมดานะหมาเราเยอะ
อีหยังเขาว่าผัวบ่เซิงคือมากินของสมของเปรี้ยวมันมันมานี่ล่ะบ่
ว่านี่ว่านี่คอยตัวยั่วพัวเราโคจนพัวเมียเราหายว่านี่
ผัวเพิ่นก็ไล่มาบอกก็บ่ทันโอ้ยจะเป็นงง
มันพลาดนะ
มันก็บ่ครบบ่ล่ะเพิ่นได้เนาะ
นอนในหัน
อ่ะ
ปลาตายมาหลายศพเลยได้พลาดศพเดียวนี่
โธ่ เจ้าบ่จักบ่อันมือสังหารมาบ่ขามาบ่นะ
นักฆ่าหมาบอในตำนาน
เพิ่นเพิ่น
ปานแหงวิไล
สิเพิ่นไปขายอยู่งานข่อยว่าหันข่อยก็อยากเฮ็ดเพิ่นอยู่ว่าหันอยากคือโจรนี่ง่วยพ้นโตกจากจ้าเราไปขามาบ่
เจ้าน่ะก็โหดเนาะขามาบอก
ง่ายเขาว่าจะไม่ค้อนมอกเพิ่นอยู่
คอยตามว่าท่านกับ
เออเบิ่งค่ะๆของเราลุงแนงกับลุงซอนอุ้ยตกใจว่ามันโจรเขาเฮือนไม่ได้พาเพิ่นนำขามาบ่
มันมาหาเจ้าก้อนบัดนี้
พวกนี้แล้วพวกไม่ตะกี้
โอ้
นอนในหันเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยลางมาบ่
ไม่เรียกเจ้าเนี้ยมันก็กัดหักไปแล้วเนาะเต่าไม้มันก็กัดไม้มานี่ก็ห่วงห่วง
แล้ว
ไปไปพี่น้องคะออกหน้าค่ะ
สิออกแล้วบ่ค่ะเออ
ค่ะวันนี้ไปปิกนิกที่นานะคะ
เจสีจะออกไปว่ายน้ำนะคะ วันนี้ค่ะ เออ เราจะออกไปว่ายน้ำนะคะ
ไปน้อยจะเสียไปน้ำแม่บ่เออ ลูกนี่ไปบ่
ไปไหมคะลูก
พอแล้ว
พอแล้วล่ะคะถ่ายอีกหน่อยหนึ่ง อ่ะพอค่ะ
ห่าต้มปอดมึง
ลูกแมงสวัสดีค่ะหน่อยสิ
โธ่ไอ้แนงเป็นพระเอกได้เรื่องนี้นะ
เออพระเอกเอ็มวี
พระเอกเอ็มวี
พระเอก
นักฆ่าหมาวอในตำนาน โอ้ยพอแล้วอีเน่ามึงสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ นางอาบแดดอยู่ ข้างๆน้องนี่แหละค่ะ มันห่อนโพดโพไฟกระดับ สิลงมาหาอาบน้ำสักก่อนนะคะพอดีเตรียมชุดบิกินงบิกินี่นะคะ ชุดว่ายน้ำของฉันเนี่ยค่ะ นุ่งกระโจมเนี่ยนะคะผ้าถุง มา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 อาบน้ำเร็วๆมื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศมาปิกนิกอยู่นะเจตุ่มเด็กพี่น้องคะเพิ่นมาปลูกต้นบักพร้าวต้นบักพร้าวต้นบักกล้วยต้นบักหยัง เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ทีมงานตัวอ้วนนะคะ เจ๊ตุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วสิเฮ็ดแนวไหนบัดนี้นะ
ก็มาอาบน้ำไง
อาบน้ำเหรอ
อ๋อ
เอาจังหวะทีมเนาะ
จะแก้ตัวใหม่
อีกุ้งมันได้
เด้อค่ะเด้อ
นะคะ
หรือบ้านนี่นะจะพาวอีกุ้งเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
อย่าพาเด้อบ่ทันทาย
อาท่าสวยๆนะ
เอาใช่สวยๆค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อ่ะ
เย็นบ่
เป็นอะไรเพิ่น
เย็นอยู่บ่
เย็นบ่ค่ะ
เย็นสบายมากลงมานะไม่เฮ้ยโอ้ย
แต่งอิหยังอันนี้ แต่งไทยบ่
อุ้ยระวังปีข้าวหีนะคะ
ไม่มีค่ะ
อุ้ยเป็นตาเย็นนี่ดีนะ
ฉันมีแต่หอยหลอด
นี่จะหอยคันค่ะ
เลิกอยู่
อันลองเอาสินออกดูเพิ่น
โอ้ยมันก็เห็นฉันเหรอปะ
บอกเอาบอกโป้งออกมันสิเลิกอยู่บ่หะเด้อุ้ยบาดดีแหละสิมีพี่เผาน้อง
โอ้ยอีขวงอีขวง
ขึ้นมาขึ้นมากูไม่ได้ลง
เออ
สบายนะเฮ้ย
ชอยเด้อ
เอ้ยไม่ช่อยนะคะ คุณไม่ใช่แตงโมค่ะ
ฉันเป็นแตงไทย
แต่งไทย
โอ้
พูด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 
โอ้
บ่ทงเลย
มาเทิงบ่
บ่เถิงบอกขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยเฮ้ย
พาวขึ้นมาไว้ไว้คันมาเทิงนะ
เลิกโพดโพ
บนจังน้อยผัดเห็ดอะไรมันเป็น
น้อย
ฮะ
ลูกมึงมา
บ่มาอีแม่บอกว่าอย่าออกมาตากแดดลูก
คือซูมมาได้สิ
อุ้ยน้ำใสเลยค่ะ น้ำเปิดเปิดจากบาดาลเลยนะคะ
ผู้บางน่าเลิกนะบางน่ายืนมือกับมาเทิง
อุ้ยบาทนี้เอา
เสียนงมหัว
ตายตายบาทนี้
มาไว้ไว้
เฮ้ยจะเผา
ร้อยเข้ามาเพิ่นเอาเอาเฮ็ดบอกโป้งอีแล้วบาดนี้ <laughs> ชูชีพชูชีพ
ชูชีพใครจะมีชูชีพเนาะเฮ้ย
โอ้ยลูกเจ้าสิโตกลูก
ใครแต่ฉันมีชูชีพ
อันเอฟซีเนี่ยกูเมื่อยน้ำเอฟซีนี่เด้
ไว้เข้ามา นางเงือกได้ชุดนั่นน่ะนางเงือกคือนางหยัง
นางเงือกหรือพี่เชื่อ
สู้เลียวเห็นขาเองบ่เฮ้ย
บ่บ่เห็น
แม่นางบ่ได้เห็นเห็นหำกับบ่เห็น
บ่เห็นอิหยังเห็นแต่หน้า
เข้านะแม่คือบ่เข้า
เอามันบ่ขาวบ่เขามาเขามาจะหน่อยมีแนวจองลงนะ
บ่มีดอกหน้าฉันบ่เคยมีประวัติจ้า
บ่มีเคยมีประวัติก็สิมีบัดนี้แหละ
ขวาง
ตายโลดบาดดิเบิ่งลูกไม่เท่าซีนะลูก เข้ามาบ่ได้ลูก เข้ามาบ่ได้นั่นบอกแล้ว
สดชื่นจังเลยค่ะ
บอกแล้วบ่พัง
อย่าลงเด้อ
บอกว่าอย่าเล่นน้ำอย่าเล่นน้ำแน่ตายดิ้งน้ำแล้วบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดที่ตายดิ้งน้ำให้หลานเบิ่งแน่
บ้าบ่มึงสิมาหาแต่แนวให้กูเฮ็ดมึง
อ้าวคินแอนเจิกหรือว่าอัน
ขี่ผู้ได้พวงลาน
การบ่ขี่ตัวเองนั่นแหละ
ขี่ มีขี่มาด้วยขี่บักเตอร์บ่ว่านี่บ่เออ แน่บาทนี้
เลิกตื้นแล้วบัดนี้นะตื้นแล้ว
ตื้นบ่บาทนี้
มันตื้นแล้วยังลองดู
มันสิเตือนยังโผล่ยัง
โอ้อุ้ย
โอ้มาเลิกแท้
ปานนั้นบ่ชู
บอกเออขนาดนี้เพียงคอ
เออเป็นตาจังอ้าอาบแต่ก็ชู
โอ้คือว่าแล้วเราเตี้ยบ่เราเตี้ยแน่
รวมหัวหนึ่งเนาะบ่เห็น
ตายบาทนี้ตาย
โอ้ยหายใจจนที่บรรยากาศ
เห็นอะไรบัดนี้พอเตอร์เบิ่งเบิ่งมึงเบิ่ง
ขึ้น ขึ้นในนี้ได้บ่
ชู
แน่แน่
ซอยแด
ซอยนี่
ซอยเอาค่อยขึ้นแด
ซอยแม่บัดนี้
ค่อยบ่มีทางขึ้นแล้วนี่
อืมแม่บาทนี้
โอ้ย
โง่ให้นะลูกไปไป
ลูกค่ะ
มึงอันเมื่อเดี๋ยวก่อนลูกเมื่อเดี๋ยวก่อนเอามา
น้ำใส น้ำใสเย็นดีค่ะ
โอ้บักหน่อยมันคือเมาจังค่ะ
ฉันสิบ่เป็นหวัดบ่คะฮะพี่น้องคะมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
สีสี
ออกมา
สี
ปิกนิกค่ะ
นี
บ่ได้เห็นเด็กน้อย
่ กะลงอีกทีแหละ
ไม่ได้เห็นเด็กน้อย
เออเพิ่น
เอาเห็นเล็กน้อยน่ะบ่ได้บ่
โต๊ะ
บ่ได้น้อยเล่นน้ำ